สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่แรกประจำคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยยิง2ประตูตั้งแต่นาช่วง15นาทีแรกของเกมไปได้นะครับวันนี้ตอนแรกเนี่ยก็ดูจะเป็นเหมือนงานที่ง่ายแล้วแต่กลายเป็นว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยมาโดนวูฟตีไข่แตกได้นะครับแล้วก็ต้องมาเหนื่อยในช่วงทดเวลาพอสมควรเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยันอยู่แล้วก็จบด้วยสกอร์2-1นะครับส่วนรายละเอียดในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเดวิดรายากองหลัง 4 คนมีกาเบรียลมากันเยสจับคู่วิลเลียมซาลิบาแบ็กซ้ายโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กขวาทากาฮิโร่โทมิยาสึกองหลัง 3 คนมีเดแคนไรส์เลอันโดทรอสซามาตินโอเดกาดส่วน3ประสานในเกมรุกกาเบรียลมาติเนลลี่บูกาโยซาก้าและกาเบรียลเชซุสนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงแค่1ตำแหน่งเท่านั้นจากเกมนัดล่าสุดที่ชนะลองในบ้านถึง6-0เลยนะครับก็เกมวันนี้เนี่ยทางคายฮาแวร์ตนะครับโดน drop เป็นตัวสำรองไปแล้วก็เป็นโอกาสของเลียนโดทรอสซาบ้างนะครับวันนี้ได้ออกสตาร์ทก่อนส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันนะครับมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูโฮเซ่ซากองหลัง3คนมีโตติเครกดอสันแม็กคิวแมนวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นฮูโกบูเอโนวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นเนลสันเซเมโดกองกลาง3คนมีบูบาก้าตาเร่ทอมมี่ดอยชองลิสเนอร์เบเลกาดส่วนกองหน้า2คนเป็นมาเตอุสกุนยาจับคู่กับวังฮีชานะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับ4ตำแหน่งเลยทีเดียวจากนัดล่าสุดที่บุกไปแพ้ฟูลแลมมา3-2เมื่อคืนวันจันทร์นะครับก็ในกองหลังเนี่ยก็ได้ทางเครกดอสันนะครับ พ้นโทษแบนกลับมาแล้วก็ถอดทางด้านซานติอาโกบูเอโนนะครับที่ลงวันนั้นเนี่ยไปเป็นตัวสำรองแทนส่วนในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยเรยานอัตนูรีนะครับถือว่ามีอาการบาดเจ็บจากเกมวันนั้นไปแล้วก็เป็นฮูโกบูเอโนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวสำรองในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ได้ออกสตาร์ทแทนในวันนี้ส่วนในตำแหน่งกองกลางเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของมาริโอเลมิน่าแล้วก็เจาโกเมสเนี่ยไปโดนใบเหลืองมาทั้งคู่นะครับทำให้เกมวันนี้เนี่ยใบเหลืองครบโควต้าแล้วก็ติดโทษแบนไปนะครับก็เลยเป็นโอกาสของทางทั้งทอมมี่ดอยแล้วก็บูบาคาเตาเร่นะครับได้ลงสนามแทนทั้งคู่ไปเลยในวันนี้นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับถือว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าวูฟในทุกๆแง่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแง่ของการครองบอลโอกาสยิงแล้วก็จำนวนประตูที่นำอยู่นะครับโดยเปิดมาเนี่ยนาทีที่6มีโอกาสครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูเลยนะครับเป็นบูกาโยซาก้านะครับถือว่าพามาเองจังหวะนี้แล้วก็มาฝากไว้กับเชซุสนะครับเชซุสก็ให้กับโทมิยสึนะครับแล้วก็โทมิยสึจ่ายกลับให้กับบูกาโยซาก้าคนที่เริ่มทำมาตั้งแต่จังหวะนี้นะครับก็ซาก้ายิงเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำของอาร์เซนอล1-0นะครับโอกาสแรกในเกมวันนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับในนาทีที่12 6นาทีต่อมาเนี่ยบูกาโยซาก้านะครับก็มีจังหวะทำเกมรุกอย่างต่อเนื่องนะครับคราวนี้เขาเป็นคนเปิดกับเปิดออกไปทางขวาจากฝั่งขวานะครับขออภัยอ่ะก็ถือว่าเป็นซินเชนโก้นะครับที่ถือว่าเก็บได้เพราะว่าซาก้าเนี่ยเปิดล้นมาทางฝั่งโอกาสนี้นะครับแล้วก็ซินเชนโก้ทำชิ่งกับเชซุสนะครับก่อนที่ซินเชนโก้จะปาดเข้าในแล้วเป็นมาร์ตินโอเดกาดนะครับถือว่ายิงลูกนี้เข้าไปนะครับ2-0ในเวลาแค่12นาทีเท่านั้นแล้วก็ ถือว่าเป็น 2 ครั้งแรกที่อาร์เซนอลมีโอกาสแล้วก็เป็นประตูทั้งหมดเลยนะครับใช้โอกาสไม่เปลือง 100% เลยนะครับก็ถือว่าเกมของอาร์เซนอลเนี่ยก็เล่นด้วยความคลายไปพอสมควรนะครับพอนำได้เร็วแบบนี้ก็คล้ายๆวันที่เจอกับลองในแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาเลยนะครับที่ครึ่งแรกเนี่ยนำไปถึง5-0นะครับจังหวะอะไรต่างๆในเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยก็ถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคงบุกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้ผ่อนคันเร่งอะไรแล้วก็มีโอกาสลุ้นที่น่าสนใจก็นาทีที่19นะครับเลียนโดทรอสซาได้ยิงโฮเซซาก็ถือว่าออกแรงเซฟครั้งแรกในเกมของเขานะครับเป็นถือว่าทางซาเนี่ยก็เพิ่งได้เซฟในจังหวะนี้นะครับหลังโดนไป2ลูกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าทางซาเนี่ยโชคร้ายด้วยนะครับหลังจากนั้นไป4นาทีเนี่ยเขาก็มีจังหวะอาการบาดเจ็บนะครับจากที่อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นมาเล่นลูกนิ่งแล้วก็ไปเบียดชนกับกาเบรียลนะครับก็ถือว่าเจ็บไปในตรงนี้แล้วก็ต้องส่งทางเบลลี่นะครับแดนเบลลี่ผู้รักษาประตูมือ2เนี่ยลงมาแทนนะครับในนาทีที่23ซึ่งเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูจะหยุดไปนานพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ดูจะเหนื่อยๆกันทั้งคู่ก็ถือว่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงของเกมเนี่ยทางวูฟเนี่ยเริ่มจะเหมือนตั้งตัวได้นะครับก็เริ่มจะครองบอลแล้วก็ตั้งเกมบุกมาใส่อาร์เซนอลได้บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีโอกาสยิงที่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนั้นก่อนจบครึ่งแรกนะอาร์เซนอลก็มีโอกาสยิงอีก2ครั้งที่น่ากลัวนะครับครั้งแรกเป็นนาที36มาร์ติเนลลี่ยิงนะครับชนเสาแล้วก็ทดเวลา 45+2 นะครับเฮซุสมีโอกาสได้ยิงคราวนี้เป็นแดนเบลลี่นะครับประตูที่ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยก็ถือว่าเซฟครั้งแรกในเกมของเขาไปนะครับ ถือว่าในช่วงหลังจากนั้นนะครับวูฟเนี่ยทดเวลาเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้ลุ้นเนี่ย1ครั้งนะครับจากจังหวะความผิดพลาดกันเองของอาร์เซนอลนะครับกาเบรียลเนี่ยคือหลังพลาดทำให้ลาย่าเนี่ยต้องเซฟเลยจังหวะนี้นะครับเพราะว่าทางวังฮิชาเนี่ยรอจะยิงอยู่แล้วก็เลยจังหวะนี้ลาย่าถือว่าช่วยทีมไว้ได้สำคัญมากเลยนะครับถ้า ทางวังยิงลูกนี้เข้าไปเนี่ยเกมจะเปลี่ยนเลยนะครับช่วงครึ่งเวลาหลัง ก็เป็นว่าจบครึ่งแรกไปนะครับเป็นฝั่งอาร์เซนอลนะครับยังคงนำทางวูฟแฮมป์ตันอยู่ที่สกอร์2-0นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็ถือว่าลงมาแล้วเนี่ยทางวูฟแฮมป์ตันก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะดีขึ้นสักเท่าไหร่นักนะครับเป็นฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยที่ครองบอลได้เป็นหลักแล้วก็ถือว่าวูฟเนี่ยขึ้นมามีโอกาสบุกครั้งเดียวที่อันตรายนะครับนาทีที่52คุณย่ายิงนะครับก็รายาเซฟไว้ได้ไม่ยากนะครับเป็นเซฟที่2ในเกมวันนี้ของเขาไปแล้วก็ถือว่าเกมอย่างนั้นเนี่ยก็ดูจะค่อนข้างเหนื่อยลงทั้ง2ทีมเลยนะครับก็เกมรุกเนี่ยหายไปทั้งคู่ส่วนในแง่การครองบอลเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่านะครับก็เคาะไปเคาะมานะครับสำหรับอาร์เซนอลก็ไม่ได้เสียการควบคุมอะไรนะครับในช่วงเวลาเปิดครึ่งหลังมาก็ถือว่าผ่านไป1ชั่วโมงของเกมนะครับก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันโดยทางฝั่งวูฟนะครับเปลี่ยนก่อนนาทีที่62ส่งแมตต์ดูเฮอร์ตี้นะครับกับพาโบซาราเบียลงมาแทนฮูโกเบโนแล้วก็ชองลิสเนอร์เบเลกาดก็ถือว่าปรับเป็น 3-4-3 นะครับพอซาราเบียลงมาแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าทางอาร์เซนอลก็เปลี่ยนทางเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับนาทีที่66เนี่ยลงมาแทนกาเบรียลเชซุสนะครับก็เป็นการเปลี่ยนเพื่อพักตัวผู้เล่นไปนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนื่องจากโปรแกรมช่วงหลังเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็จะชุกขึ้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเกมก็ยังคงตื้ออยู่นะครับโอกาสยิงเนี่ยก็น้อยพอๆกับช่วงแรกๆเลยโอกาสที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยเป็นนาที 75 นะครับบูกาโยซาก้าได้ยิงก็ไปชนเสานะครับแต่เป็นเสาข้างหลังประตูเลยในจังหวะนี้แต่ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงเลยนะครับหลุดไปนิดเดียวก็เป็นจังหวะที่น่ากลัวที่สุดนะครับในการเปลี่ยนตัวชุดแรกของทั้ง2ทีมนะครับ แล้วก็ถือว่าหลังจากนั้นนะครับในช่วงท้ายเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับนาที 77 เป็นชุดที่ 2 ก็เป็นทางอาร์เซนอลนะครับเปลี่ยนคายฮาแวร์ตกับเบนไวท์นะครับลงมาแทนกาเบรียลมาตินเนลลี่แล้วก็กับทางทากาฮิโร่โทมิยาสึนะครับคนนี้เนี่ยที่เปลี่ยนออกเพราะว่าโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บไปนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยกำลัง top form แบบโทมิยาสึนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับพอเปลี่ยนตัวชุดที่ 2 แล้วเนี่ยโอกาสยิงเริ่มจะมานะครับในช่วงท้ายเพราะว่าวูฟต้องการแลกแล้วก็ เพราะตามอยู่นะครับแล้วก็หลังบ้านเนี่ยก็ดูจะเปิดมากขึ้นทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสยิงนะครับนาทีที่ 82 เป็นทรอสซาแล้วก็ซาก้าเนี่ยได้ยิงกันติดๆกันเลยช่วงจังหวะนี้นะครับก็เป็นแดนเบลลี่นะได้เซฟที่ 2 แล้วก็เซฟที่ 3 ในเกมนี้ไปทั้ง 2 จังหวะนี้เลยนะครับ แล้วก็สวนมาเนี่ยเป็นวังฮีชานนะครับได้ยิงก็เป็นรายาเหมือนกันที่เซฟเอาไว้ได้นะครับเป็นเซฟที่ 3 ของรายา ก็เรียกได้ว่าเป็นในช่วงท้ายในเกมดูจะเปิดมากขึ้นนะครับประมาณ 10 นาทีสุดท้าย แล้วก็ถือว่าทางวูฟเนี่ยก็มาไล่ตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับนาทีที่ 86 เป็นจังหวะที่เดแคนไรส์นะครับเหมือนกับกักกันกับทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับว่าใครจะเคลียร์ลูกนี้ก็เป็นเดแคนไรส์นะครับที่เคลียร์ออกมาแล้วก็เป็นเหมือนไม่ขาดนะครับเป็นซินเชนโกเนี่ยที่ต้องรับบอลจังหวะนี้ไว้แล้วก็กลับเป็นว่าซินเชนโกเนี่ยเสียบอลนะครับโดนเนลสันเซเมโดเนี่ยที่เติมขึ้นมาแล้วก็ตัดบอลได้เซเมโดตัดลูกนี้มาได้ก็จ่ายให้กับมาติอุสคุนย่านะครับคุนย่าดึงหนึ่งจังหวะก่อนปั่นโค้งๆเข้าไปก็เข้าประตูเป็น2-1ในจังหวะนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้วูฟเนี่ยมีความคึกคักขึ้นเลยนะครับในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยอาร์เซนอลก็ดูจะค่อนข้างกดดันเลยในชุดหลังจากช่วงเวลานั้นนะครับ ก็ถือว่า ทางอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสที่จะมาฉีกหนีครั้งเป็น3-1นะครับหลังจาก เรียกสติกลับมาได้ก็จะเป็นจังหวะที่ เอ็นเคเทียนะครับมีโอกาสได้ยิงแต่ก็ซัดไปเต็มๆเสาเลยนะครับก็เรียกได้ว่าพอลูก3ไม่มาเนี่ยมันก็กดดันนะครับทางฝั่งอาร์เซนอลก็เรียกได้ว่าส่งกองหลังลงมาเพิ่มเพื่อรักษาสกอร์นะครับจากขอบคิวิออนลงมาในช่วงทดเวลานะครับกับทางจอร์จินโญ่แทนบุกโยซาก้าแล้วก็มาตินโอเดกาดเลยเรียกได้ว่าเอาเกมรับอย่างเดียวแล้วนะครับถอดเกมรุกเลยส่วนทางฝั่งวูฟเนี่ยก็ส่งไม้ตายใบสุดท้ายนะครับซาซ่าไคเลซิตลงมาแทนทอมมี่ดอยนะครับก็น่าเอามา ค้ำไว้2คนเลยนะครับในช่วงท้ายเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็ถือว่าในช่วงท้ายนะครับทางฝั่งวูฟก็ เร่งพยายามจะเร่งนะครับคาเลซิตลงมาก็ถือว่ามาเรียกได้ว่าเป็นตัวเกะกะในแดนตัวเองไปซะอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไปเสียฟาวล์อะไรเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ในวันนี้นะครับสำหรับทางคาเลซิตสุดท้ายนะครับเป็นว่าจบเกมอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านชนะวูฟแบบหืดจับนะครับวันนี้ไปด้วยสกอร์2-1สรุปภาพรวมรายทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่ฝั่งอาร์เซนอลเจ้าบ้านในวันนี้กันก่อน ก็ถือว่าเกมในวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยความจริงควรจะเป็นงานที่ง่ายของพวกเขาแล้วนะครับหลังจากที่ออกนำได้อย่างรวดเร็วในช่วงครึ่งเวลาแรกใช้เวลาประมาณ15นาทีเท่านั้นแต่ก็ถือว่าครึ่งหลังเนี่ยมาเล่นแล้วก็เกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะบทบาทน้อยเกินไปนะครับกับการเล่นคุมเกมเนี่ยถือว่าโอเคนะครับแต่พอลูก3ไม่มาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็จะทำให้กดดันนะครับพอมาโดนตีไข่แตกอย่างช่วงท้ายเกมแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าช่วงท้ายเนี่ยเกร็งกันทีเดียวเลยสำหรับในสนามนะครับแล้วก็แฟนๆอาร์เซนอลทั่วโลกเลยแต่สุดท้ายก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้ก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในแง่ของฟอร์มผู้เล่นรายบุคคลเนี่ยก็จะมี2คนที่ถือว่าจะหยิบมาพูดในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นโทมิยาสึหรือว่าฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจากวันแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจัดไป2แอสซิสต์วันนี้ก็มีอีก1แอสซิสต์นะครับเรียกได้ว่า ทางเบนไวท์ที่มีอาการบาดเจ็บไปเนี่ยก็ช่วงที่ผ่านมาโทมิยาสึก็ทดแทนหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับตรงจุดนี้เป็นการแข่งขันในทีมอาร์เซนอลที่ถือว่าคุณภาพผู้เล่นเนี่ยทดแทนกันได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับในปีนี้หลังการเสริม squad มาของทางอาร์เตต้านะครับก็ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิดการแข่งขันที่ดีไปส่วนจุดที่แย่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโทมิยาสึที่เจ็บนี่แหละครับเพราะว่ากำลังฟอร์มเข้าที่เข้าทางเลยนะครับวันนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่77นะครับก็เป็นจุดที่ต้องตามกันต่อนะครับในช่วงที่โปรแกรมชุกแบบนี้ด้วยนะครับก็ดีที่เบนไวท์เนี่ยหายเจ็บกลับมาพอดีนะครับเกมหน้าถ้าโทมิยาสึมีอาการหนักลงไม่ไหวก็อาจจะกลับมาใช้เบนไวท์เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของเจ้าตัวไปนะครับที่ถือว่าฟอร์มกำลังจะมาแล้วแต่ก็มาต้องเจ็บไปอีกนะครับก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่จะหยิบยกมาพูดก็จะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับเรียกได้ว่าการหายเจ็บกลับมา2เกมหลังนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยก็ทำให้เกมรุกของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับกับช่วงที่ทางโอเดการ์ดเจ็บไปเนี่ยก็ค่อนข้างต่างกันเลยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อาร์เซนอลเนี่ยกว่าจะยิงใครได้เนี่ยก็ถือว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแล้วก็ความไหลลื่นเนี่ยจะสู้ทางโอเดการ์ดไม่ได้นะครับก็ถือว่าได้กลับมาเนี่ย impact กับทีมพอสมควรนะครับแล้วก็ถือว่าในระยะยาวเนี่ยก็อย่าเจ็บอย่าแบนอีกนะครับสำหรับทางโอเดการ์ดเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญเลยในการปลดล็อกเกมยากๆอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญเลยของอาร์เซนอลนะครับ ก็ฝั่งอาร์เซนอลประมาณนี้นะครับวันนี้ ส่วนทางฝั่งทางวูฟแฮมป์ตันกันบ้างนะครับก็วันนี้เนี่ยก็เปิดมาก็ตั้งเกมได้ค่อนข้างช้านะครับข้อเสียของเขาเนี่ยก็1เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่2เนี่ยการขาดทางเจาโกเมสแล้วก็มาริโอเลมิน่านะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเกมในวันนี้เนี่ยแดนกลางค่อนข้างที่จะด้อยกว่าทางอาร์เซนอลชัดเจนเลยนะครับถ้าเป็นตัว2คนนู้นเนี่ยอาจจะสู้ได้สนุกกว่านี้นะครับทอมมี่ดอยเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นคนที่มีอนาคตไกลก็จริงนะครับเป็นเด็กของแมนซิตี้แต่ก็เกมใหญ่แบบนี้นะครับกับการที่ไม่ค่อยได้ลง game time อะไรมาด้วยนะครับก็เลยดูจะต้องใช้เวลาในการสั่งสมประสบการณ์แล้วก็เวลาในการลงสนามเรียกความมั่นใจมากกว่านี้นะครับสำหรับทางดอยส่วนในจุดอื่นนะครับก็เอาเป็นจุดที่ดีของวูฟบ้างแล้วกันนะครับก็ยังเป็นการแพ้ที่สกอร์ไม่ค่อยขาดเหมือนเดิมนะครับก็ตรงนี้เป็นจุดที่ดีเพราะว่าวูฟเนี่ยเป็นทีมที่ถือว่าไม่ว่าจะเจอใครเนี่ยเหมือนจะดูสู้ไม่ได้นะครับแต่ไปๆมาๆเนี่ยมักจะจบด้วยผลการแข่งขันที่สูสีเสมอนะครับก็ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ยังดีอยู่สำหรับวูฟนะครับซึ่งก็ต้องชมแกรี่โอนิลนะครับที่เรียกได้ว่า คุมทีมระดับหนีตกชั้นเนี่ยถือว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับกับบอร์นมัธเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับปีนี้มาทำกับวูฟที่ช่วงต้นฤดูกาลดูจะปัญหารุมเร้าเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ดันได้มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่กับเหนือโซนอันตรายมาพอสมควรนะครับก็ถือว่าแพ้อาร์เซนอลวันนี้ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับสำหรับทางวูฟก็แบบว่ากันต่อๆไปในเกมหน้านะครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงในช่วงท้ายนะครับในแง่ของตารางคะแนนเนี่ยก็ฝั่งอาร์เซนอลตอนนี้ก็เป็นการการันตีเรียบร้อยนะครับว่าจะจบด้วยจ่าฝูงอีก1สัปดาห์นะครับตอนนี้มี33คะแนนหลังจากการลงเล่นไป14นัดก็ถือว่าจะกดดันแมนซิตี้ที่ลงเล่นน้อยกว่าแล้วจะเตะในวันพรุ่งนี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในบ้านตัวเองก็ถือว่าจะเป็นการกดดันแมนซิตี้ได้ดีเลยนะครับแล้วก็มาดูกันต่อนะครับว่าพรุ่งนี้แมนซิตี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ